วันนี้เดินป่าหากระดูกไดโนเสาร์ จระเข้เต่า หนึ่งร้อยสามสิบล้านปีสนับสนุนโดยซาลาเปาคูจิตอิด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  ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ เวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีของวันที่สิบสี่ เดือนพฤษภาคมหกห้าครับ ผมกับพี่นิพนธ์พากันมา สำรวจป่า ในฐานะว่าพี่นิพนธ์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิกรมป่าไม้ เราก็มาที่ป่าภูรวมข้าวทางขึ้นตาดไฮเนี่ยแหละทีนี้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วป่าหน้าฝนเป็นอะไรพี่นิพนธ์
โดยธรรมชาตินะครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเมืองไทยเราก็คือ หน้าร้อน หน้าฝนหน้าหนาว ความเปลี่ยนแปลงตัวนี้มัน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 มีผลต่อระบบ นิเวศวิทยาก็คือหน้าฝนจะเห็นว่าจากที่เราเห็นว่าแห้งแล้งมันนะครับอากาศการผายใบมันจะไหม้ ตามสภาพ เส้น เส้นศูนย์สูตรของโลกหรือว่าเส้น ต่างของโลกเนี่ย มันเขียวชอุ่ม เราสังเกตว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยที่ ที่ต้นไม้เนี่ยไป อากาศ โอโซน หรือว่าออกซิเจนจะมากกว่าหน้าแล้งความมืดอัดก็จะหายไป
อืม
เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำให้หลายผู้หลายคนว่าควรที่จะมาดู ดูป่าในทุกฤดูด้วยเพราะว่าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่ มันเป็นแบบนี้จนกว่า โลกจะสลาย ถ้าตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ทำลาย ธรรมชาติเราจะเห็นว่า แค่ ถ้าเอาง่ายๆแค่ประมาณเท่าตีล็อกเลยก็ได้หนึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ย สำรวจเบิ่งมีพันไม้อย่างไร เพื่อเราจะได้เรียนรู้ เพื่อเราจะได้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นต้นไม้ทุกชนิดมีคุณค่าหมดเพียงแต่ว่าเราจะนำมาใช้ประโยชน์ตามประโยชน์ของมันได้แบบใดเท่านั้นครับ
อืม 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 ก่อนฟ้าจะลา แต้มแดงชาติทาเหนือป่าภูพาน เรามาเจอรังผึ้งที่ โยดล่นมาจากต้นไม้ แล้วก็เห็ดกำลังงามจักเห็ดหยังล่ะเนี่ย เห็ดขี้ควายบ่
ตับควาย
โอ้ โอ้ป่าหน้าฝนนี่ทุกอย่างชุ่มชื้นชอุ่มเขียวเด้อครับพี่น้องเด้อ
ก็คือลงไปว่าให้ระวัง
อืม
เรื่องหน้าฝนในเรื่องของเชื้อราเชื้อ
อืม เชื้อราเชื้อเห็ดจะเยอะ
พวก นั่นมันเป็น
นี่ปวกบอกเนี่ย เฮ้ยนี่มีมีแมลงชนิดหนึ่ง เฮ้ยแมลงอะไรสีแดง อ๋อ ดูสินี่แปลกมากไม่เคยเห็น เรามาถึงบริเวณห้วย จริงๆแล้วห้วยอันนี้นั่น น้ำมันนะถ้าแม่นอัน ฝ่ายนี่นะกั้นไว้จับดีซะกะโอ้ย คือกักน้ำได้เยอะเลยครับอันนี้มันฝนตกมาเดี๋ยวไหนก็ไหลลงไหลลง เสียดายน้ำนะวะ ได้แต่ว่าวนี่แหล้วว่าวหลายเขาเสียหาย หน้าที่อย่างของเจ้าเพราะว่า แล้วก็ แถวนี้นะครับ โอ้ยมีปลาพี่น้อง เฮ้ยปลาเยอะปลาเยอะ ปลาเยอะ คิดถึงเมื่อคราวก่อนฟ้าจะจากฟ้าแต้มสีชาติฝากเอาไว้ให้ คิดถึงจังเลยผู้ผ่านบ้านไกล ที่ฝากหัวใจไว้ให้กับเธอ เมฆหมอกลับลาฟ้ามืดกำดำลมหนาวพรั่งพรำพรมให้ใจเพล ตรงนี้มีปลาเยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันต้องข้ามน้ำ
อ กอดเหน็บเจ็บหนาวคิดถึงแต่เธอคิดถึงละเมอคิดถึงเธอที่ภูพาน
มีปลาเยอะ ต้องข้ามน้ำแต่หินก้อนนี้เนี่ย มันมีปลาหลุดหลัดหลุดหลัดอยู่ แต่ว่าหินนี่นะมันไม่แน่ใจว่ามันจะทนไหม มันมาใหม่เพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังครับ เออเอย ยุงออกอาละวาดทายากันยุง เรามาเห็นหมากเต่าเด้อพี่น้องเด้อ หมากเต่าเหรอวะ ไม่ได้เห็นนานแล้วครับ ยุงออกอาละวาดทายากันยุง โอเคเป็นก้อน เดี๋ยวปล่อยไว้ตรงนี้ แล้วเราจะต้องเอา ที่ตรงนี้มันที่พัก แล้วก็เขาจะหาหน่อไม้ หรือเป็นที่พักเนี่ยยังยังกิ้งกือป้อมเนี่ย นี่ตัวนี้เนี่ยพี่น้องนี่ นี่มันยังไม่ขด คอยดูเด้อเวลาผมเอามือไปแตะเนี่ยมันจะขด
ตัวเมื่อ ตัวเมื่อกี้เองเด้
ปล่อยแล้วมันตัวใหญ่นี่ตัวน้อยครับเดี๋ยวเอาผมเอามือกดเด้อคอยดูเด้อ หนึ่งสองสาม นี่ <laughs> ขดป๊อบนะครับ กิ้งกือป้อม แต่ว่าที่เราหยุดตรงนี้เนี่ยเราจะเอาอาหารถวายเจ้าที่รุกขเทวา อ๋อเคยสัมผัสท่านอยู่ วันนี้ลืมบุหรี่ครับ อยู่ต้นมะกบกยักษ์ เลยขอถวายซาลาเปา อ่าซาลาเปานี่ร้านซาลาเปาฟูจิตให้มาขออนุญาตเอาซาลาเปา ถวายเจ้าที่เจ้าฐานนะครับเด้อ อันนี้ซาลาเปาฟูจิตครับ คนสนับสนุนการเดินป่าเป็นเสบียงเข้าป่าอย่าลืมเรื่องอาหารการกิน ก็แบ่งไว้
เข้าเถื่อนอย่าลืมผ้าเข้าป่าอย่าลืมค้อน
อ่า อันนี้ให้เจ้าที่อีกสองอันนี้ลองของก่อน นะครับอ่า พุทโธพุทธะอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ซาลาเปา ไส้หมูสับครับ เอาเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าฐาน เมื่อน้ำหมูนี่แหละจนฮอดป่า เมื่อป่าเมื่อภูผู้ข้าอธิษฐานให้อาหารนี้ เป็นอาหารทิพย์เสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์เงินทองแก้ววิมานทองขออาหารนี้ แบ่งปันกันหาปริมาณขอบเขตสิ่งกันสิ้นสุดบ่ได้เด้อขอให้เทพ เทวาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขา จงได้รับรู้รับทราบแล้วมาอยู่มากินให้อิ่มหนำสำราญ อยู่ยากกันรักษาคุ้มครอง มื้อนี้อย่าให้ฝนตกเด้อมาเดินป่าสัก อย่าให้ฝนตกเฮา เมื่อฮอดบ้านจังตกอ่ะพี่นิพนธ์ มาลองท้องกินให้ซาลาเปาคูจิตครับอร่อยที่สุดในสามโลก
อืม มี
มาถึงครึ่งทางนี่หิว อ๋อถวายเจ้าที่แล้วก็ให้เจ้าของกินน้ำซาลาเปาคูจิตนะครับอยู่บายพาสใกล้ปั๊มน้ำมันคันเทคนะบายพาส อ่ารับรองบอกว่าดูจากคลิปของท้าวไซคำเลาะครับ อันเพื่อนจะทั้งลดทั้ง แจกทั้งแถมครับอันผู้ใดบ่เอาของแถมเพิ่นสิแกว่งน้ำหลังหลุดนอนนะขอให้บอกว่าดูจากคลิปของท้าวไซคำเลาะนะครับเด้อขอบคุณครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับขอบคุณครับ
ก่อนฟ้าจะลา แต้มแดงชาติทาเหนือป่าภูพาน ลมหนาวพัดมาให้ใจแหลกรานคิดถึงภูพานภูพานบ้านเฮา